พร้อมกับการประกาศชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเยาวชนลาว ในศึก AFC U17 Asian Cup Qualifier 2026 นัดเปิดสนามกลุ่ม B ทัพนักเตะดาวรุ่งจาก สปป.ลาว U17 ได้แสดงให้โลกเห็นถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ด้วยการถล่มทีมชาติกวม U17 ไปอย่างขาดลอยถึง 8 ประตูต่อ 0 นี่คือการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ นี่คือสัญญาณว่าลาวพร้อมแล้วสำหรับการท้าทายบัลลังก์ในทวีปเอเชีย ผลสกอร์ 8 ประตูต่อ 0 ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยโชคช่วย แต่มันคือการวางแผนที่เฉียบคม และวินัยในการเล่นที่ยอดเยี่ยม ทีมชาติลาวเข้าสู่เกมนี้ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเก็บ 3 แต้ม และแสดงให้เห็นถึงความได้เปรียบในทุกมิติ ทั้งความเร็ว เทคนิค และความเข้าใจในเกม เราได้เห็นการประสานงานในแดนหน้าที่รวดเร็วเกินกว่าที่แนวรับแบบโลว์บล็อกของกวมจะรับมือได้ ลาวใช้จุดแข็งของตัวเองได้อย่างเต็มที่ นั่นคือการโจมตีจากริมเส้น การครอสบอลที่แม่นยำ และการทำชิ่ง 1-2 ในพื้นที่อันตราย ได้สร้างโอกาสทำประตูอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดคือ ความเฉียบขาดในการจบสกอร์ ซึ่งเป็นจุดที่เราเคยตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเกม ทุกโอกาสที่ได้มาถูกเปลี่ยนเป็นประตูได้เกือบทั้งหมด การกระจายตัวของผู้ทำประตูแสดงให้เห็นว่า ทีมชุดนี้ไม่ได้พึ่งพาผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเท่านั้น มันคือชัยชนะของทั้งทีม ตั้งแต่กองหลังที่เติมเกมบุกได้อย่างอิสระ ไปจนถึงมิดฟิลด์ที่สามารถสอดขึ้นมาทำประตูได้ นี่คือสัญญาณที่ดีที่แสดงถึงความหลากหลายในการเข้าทำ ชัยชนะ 8 ประตูต่อ 0 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ 3 คะแนน แต่เป็นผลต่างประตูได้เสียถึงบวก 8 ซึ่งเป็นแต้มต่อทางจิตวิทยา และทางตารางคะแนนที่สำคัญอย่างยิ่ง ณ ตอนนี้ลาว U17 ได้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม B ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ทิ้งห่างคู่แข่งร่วมกลุ่มทันที ในการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์ระยะสั้นอย่างรอบคัดเลือกนี้ การได้เปรียบเรื่องประตูได้เสียจะมีความสำคัญมาก โดยเฉพาะในการลุ้นเป็นอันดับ 2 ที่ดีที่สุด หากเราพลาดโอกาสในการเป็นแชมป์กลุ่ม ชัยชนะแบบถล่มทลายนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสในการผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ซาอุดีอาระเบีย 2026 ได้เป็นอย่างมาก ขวัญและกำลังใจของนักเตะในทีมตอนนี้พุ่งสูงถึงขีดสุดแล้ว พวกเขารู้แล้วว่าพวกเขาทำได้ เส้นทางสู่เอเชียยังอีกยาวไกล แม้ว่าการเริ่มต้นจะยอดเยี่ยม แต่บททดสอบที่แท้จริงกำลังจะมาถึงแล้ว เกมถัดไปที่ลาวจะต้องเผชิญหน้าคือ วันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน พบกับปากีสถาน U17 วันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน พบกับคีร์กิสถาน U17 เจ้าภาพ วันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน พบกับกัมพูชา U17 เพื่อนร่วมอาเซียน และวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน พบกับเยเมน U17 เต็งหนึ่งของกลุ่ม เกมกับปากีสถานและกัมพูชายังคงเป็นเกมที่ลาวต้องคาดหวัง 3 แต้ม แต่เกมสำคัญที่ชี้ชะตาคือ การพบกับคีร์กีซสถานเจ้าภาพ ที่มีความคุ้นเคยกับสภาพอากาศ และแน่นอนคือเกมตัดสินชะตากับเยเมน ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนี้ ลาว U17 ต้องรักษามาตรฐานนี้ไว้ รักษาความกระหายในการทำประตู และที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันที่เหนียวแน่น เพราะคู่แข่งที่เหลือจะไม่เปิดพื้นที่ให้เล่นง่ายเหมือนกวมอีกต่อไปแล้ว มาร่วมติดตาม